สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่นแมปที่ชื่อว่า Zero Obby นะคะ โอเคทุกคนเรามากระโดดกันเลยนะคะ ในวันนี้นะคะเรากระโดดเป็นธีมเคโรนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีพวก My Melody คุโรมิหรือว่าเออเอออะไรนะปอมปอมบุรีไหม ก็ช่วยเม้นต์มาหน่อยนะว่าใครใครที่เคยเล่นแมปนี้จนไปถึงสิ้นสุดเนี่ย ก็ช่วยเม้นต์มาหน่อยนะว่าเออมันมีแค่เคโรอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ ก็เม้นต์มาได้เลย โอเคทุกคน ก็วันนี้ก็จะกระโดด โอเคทุกคน อันนี้คือบันไดล่องหนนะ บันไดนี้นะคะก็จะเป็นแบบ เวลาเราขึ้นไปใช่ไหมมันก็จะล่องหน อู้ จะมาแกล้งเราเหรอ ไม่มีทางแกล้งได้ ฮ่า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  โน้ ตกแมปอะทุกคน ก็คือนะคะแบบ ไม่รู้ว่าแมปนี้นะคะ ก็จะเออ เออ แล้วผ่านมาได้ยังไงเนี่ย What? เฮ้ยทุกคนเป็นไปได้ไงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงไหนเนี่ย แล้วเรามาอยู่ตรงไหน เออ แล้วเราว้ามาอยู่ตรงนี้ได้ไง เออเออ เออ มันคืออะไรอ๋อ สงสัยต้องไปทางนี้ เราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ ก็ช่วยเหม็นโอ้ ว่าไปทั่วทีบนะ เอาว่าไปไปทั่วที่ทั่วแดน อุ้ยทุกคนแล้วว่ามาซุมั่วซั่วซกมกหมดเลยเนี่ย เอา เอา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  พอตายทีนึงเอ้ยไม่ใช่พอตกแมปทีนึงนะโอ้โห นี่คือแบบ <coughs> แรงมากว่ามันทั่วทิพย์ทั่วแดน ว่ามั่วซั่วทุกคนใครเคยเป็นอย่างนี้บ้างเวลามาเล่นแบบเนี้ย ก็คืองงไปหมดแล้วสับสนไปหมดแล้วว่ามันเป็นอะไร ก็เม้นมาหน่อยนะคะว่าใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง เออก็แบบ ก็จะโอ้ ทำไมเลือดมันไม่ลดอ่ะทำไมเวลาโดนอะไรโอ้ย ว่าไปมั่วซั่วทุกคน ใครเคยเป็นอย่างนี้บ้างอ่ะ ช่วยเม้นมาหน่อย ว้าไปมั่วซั่วเลยเราอะ สงสัยเรารีบแน่เลย
ขนมเค้กหมดแล้ว อ๋อ อันนี้ก็สั่งมา
ก็แบบ ใครเคยเป็นประสบการณ์แบบนี้ก็ <laughs> เม้นมาหน่อยนะคะ คืองงไปหมดแล้วสับสนไปหมดแล้วว่ามันเป็นอะไร เวลาตกแมปหรือเป็นอะไรแล้ว ว้าไปมั่วซั่วค่ะ เฮ้ยทำไมเขาตกแมปแล้วเขาไม่ว้าไปที่อื่นอะ แล้วเราเป็นอะไรทำไมเราว้าไปที่อื่นล่ะ เราว้ามามั่วซั่วไปหมดเลย เอา เออเออเออ อ้าวสิ้นสุดแล้วเหรอ เอ้า บอกแล้วอย่าให้เราวาร์ปมาตรงนี้จะให้วาร์ป คือเราจะรู้ว่าเหตุผลมันเป็นยังไงทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าใหม่นะคะ เพราะว่าอยากเล่นมากเลยแต่มันเป็นอะไรไม่รู้โอเค โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้าเข้าใหม่ ตอนนี้เราก็ออกใหม่เข้าเข้าใหม่ในแมปของ Sanrio Obby นะคะ เป็นอะไร โอ้ยปวดหัวไปหมดเลยจะว่าไปเหมือนเหมือนกันโอ้ย นั่นไงว่าแล้ว กลับไปที่เดิมดีกว่า กลับไปที่เดิมดีกว่า ก็คือไม่รู้ว่าเวลาแบบกระโดดแล้ว เอ้า มามาอยู่ตรง สิ้นสุด คือมันเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน คือทนไม่ไหวแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าแมปใหม่ ก็คือไม่อยากเล่นแมปนี้แล้วปวดหัวกับแมปนี้มากเลยนะคะเวลาตายเนี่ยจะวาร์ปไปที่แมปเอ้ยเอ้ย นี่แมปนี้เรายังไม่เล่นเลย โอเคทุกคน ด่านนี้เรายังไม่ได้เล่นเลย เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราเอาให้ดู
ไม่เย็นหวานน้อยแก้วหนึ่ง
เนี่ยทำไมเขากลับมาที่เดิมอ่ะทำไมทำไมเรากลับไปที่เดิมไม่
อเมริกาโน่ ร้อน
ได้ทุกคนเรากลับไปที่อื่น
แก้ว ไม่น้ำตาลเลย
โห อันนี้น่าจะได้ไปอยู่ที่อื่นนะเนี่ย เมื่อวันจันทร์ เดี๋ยวเราตัดฉากไปตอนที่เราผ่านด่านนี้แล้ว คือเราต้องเดินค่อยๆอ่ะ ค่อยๆเดิน เออ อย่างนี้แหละมัน ค่อยค่อยโชคดี โอเค ทุกคนต้องทางนี้ ต้องอยู่ตรงนี้ เออ save save เฮ้ยทุกคนเราเริ่มได้แล้ว เรากระโดดเริ่มเริ่มผ่านแล้ว เริ่มไม่ตายแล้ว โอเค ทุกคนด่านนี้ก็คือน่าจะยากมากเลยนะคะ ถ้าไม่มีปุ่มกระโดดใน Roblox เนี่ยก็คือแบบ ไม่ชอบเลย เว้ยเอาเมื่อกี้เขาไปไหน มันอ้าฮะ
เอาขนมปังปิ้ง
ตาย
เป็นอะไรดีคะ
เรียบ
เนยนม
เรียบเลยค่ะทุกคน
หนึ่ง เนยนมนูเทลล่าหนึ่ง
คือเราไม่รู้ว่าทำไมเป็นแบบนั้นนะคะ
เขาเรียกอะไร
ใครที่เป็นแบบนี้เหมือนกันก็
เริ่มงงเดี๋ยวนะคะ เนยนมหนึ่งแล้วก็นูเทลล่าเฉยๆป่ะคะ
คอมเมนต์มา ด้วยนะคะ
โอวัลตินค่ะโอวัลตินนม
กลับมาอยู่แบบ
โอวัลตินนมหนึ่งเนยนมหนึ่ง
กลับมาอยู่ ตรงนี้ที่เดิมอ่ะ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  ใครเป็นเหมือนแบบ แบบพี่บ้างคอมเมนต์มันหน่อย เรารู้ว่าไปตรงไหน ไป ไปประตูนี้ เขาไปตรงไหน เขาไปอันไหน คือทำไมแบบคนอื่นเขาไม่เป็น แต่เราเป็น อ่าทุกคนประตูนี้ไม่รอด ต่อไปอันไหน อีกสองประตูแล้วก็เสร็จแล้ว มาเมื่อกี้เขาเข้าประตูไหน ฮ่าฮ่า รอดแล้วจ้า ประตูเดียว ประตูเดียว ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอ้ย ไม่ใช่ทุกคน เป็นตลอดเลยแบบเนี้ย เฮ้ยแต่ด่านนี้เรายังไม่ได้เล่นแหละ โอเคทุกคน คราวนี้ห้าม ห้ามตกแมป ตกสักที <sighs> ปวดหัวกับการเล่น
ใส่กล่องปิดฝาหรือทานนี่คะ เออใส่ ลงลงเตียง
ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ใคร เคยเป็นประสบการณ์แบบไหนช่วย มันมันหน่อย เมื่อกี้เราเข้าประตูไหนนะ ประตูไหนนะ ประตูไหน เอ้ยไม่ใช่ทุกคน เอ้าเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาท
สแกนนะ
ได้
เก็บซองไม่เคยโยน ก็กระโดดขึ้นไป โอ้ยเขามันกระโดดอะไร ทุกคนเบคอนล่างผู้หญิงใส่ใส่ชุดโอเค เขาเป็นคนไทยเหรอ โอ้ยตอนแรกก็ไม่บอกเนาะ อะ คนเบ็ดพี่จะหมดแล้ว เหลือยี่สิบแล้ว เสร็จแล้ว ห้ามตกแบบนะ หรือว่าห้ามแบบ เสียชีวิตเด็ดขาด โอ๊ย ตกไปด้วยเลย
ฝากซื้อด้วยครับ
เอา
เป็นอะไรคะ
เปล่าค่ะแม่ ว้ มันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วยไก่ก็ใจช่วยด้วยพาไปด่านเมื่อกี้ฉันจะบอกว่าบอกไปบอก ฉัน save แล้วฉันกลับไปอยู่แบบเดิมโอ้ยไม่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  ทุกคน เฮ้ยเราอยากไปด่านคุโรอ่ะ ไม่อยากไปแค่ นะ ไปยังไงอะคุโรมิอ่ะ ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าไปด่านคุโรมิยังไงอะทำไมไม่อยู่ข้างแค่เคโรเนี่ย คุโรมินะเราก็ด่านข้างๆมันน่ารักที่สุดเลย คนเราพอไปด่านคุโรมิกันยังไงช่วยมิ้นมันหน่อย
เท่าไหร่คะ ห้าสิบบาทค่ะ
ไม่มีใครสามารถ ไปด่านคุโรมิได้ แต่จะได้ไปอยู่ด่านอื่นมั้ง ยังไม่ถึงไหนเลย แหม เมื่อไหร่จะได้ไปอยู่ด่านโอ้ เอ้ยว่ามาอยู่โอ้ จุยจุยจุย ไม่อยากไปดูด่านอื่นอ่ะ โอเคนะคะจบค่ะ
จริงๆ
วันนี้อยากไปด่านคุโรมิแต่ไม่สำเร็จ
เอาอะไรดีอะ
ใครรู้บ้างว่าไปด่านคุโรมิยังไงช่วยเม้นมาหน่อย เก็บซ้อมแค่ยอง
เอานูเทลล่า
โอ้ตกไปด้วยเลยเขาเป็นอะไรน่ารำคาญกันมากเลย
วันนี้ดูด้วย ไม่ได้ถามเขา
คือเป็นอะไรไม่รู้กัน
จะได้คู่กันใช่ไหม
เนาะ
เด็กเยอะสิบกว่าคน ก็เลยว่าจะสั่งเพิ่มอีกสักสี่ห้าอัน ไปซื้อปกติหนูซื้อเยอะมากเลยวันนี้สงสัยไปซื้อของ ปกติหนูขนมปังไม่มีขาดเลย
คุณพ่อกินอะไรคะ สั่งข้าวกิน ว่าจะซื้อขนมปังให้เด็กๆกิน อะไรนะคะ มีมีชีส
โดนัท
มีโดนัท
ไอ้ที่เมื่อเช้าซื้อไปสองกล่องแล้วอะ
อันนี้ขนมปังเขาหมด ดีแหละ
ฮะ
อด
เดี๋ยวนี้โดนัทเอาไว้
เสียดายบอกทุกทีซื้อไว้หลายกล่อง
ใช่ จ้ะสิบกว่าคน
มีอยู่กล่องนึงอ่ะ สิบชิ้นเมื่อเช้าซื้อสองกล่องแล้วไปกินเลยช่วยกินต่อ ผมไม่กินตรงเวลา
เอากินได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว
ดีนะเนี่ยที่มาด้วยถ้าไม่มาด้วยหนักกว่าเดิมอีก
เมื่ อ
ถ้าหนูไม่ได้มาด้วยนะ
เมื่อไร
โทรไปบอกว่าน้อง
ชิบหายเลยเหมือนกัน
หนูจะ มา
ตาย
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูนี่คงนอนไม่ค่อยจะแล
คำนวณมาแล้ว บานาน่าโบ๊ท อ่าจนมา
ไปตรงกลาง
เขารู้แล้ว
ไปตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ต้องเป็นสีขาวตลอดนะจ๊ะ
แรกเขาประเมินไม่ได้ ก่อน
ทำไมไม่เป็นสีชมพู
ระหว่าง จะเร่งนะเพราะช่วงจังหวะตกใช่ไหมมีความสุขใช่ไหม จังหวะที่มันตกแบบ
อุตส่าห์ช่วย โอ้ย
เอาจริงถามว่าเคยล้มไหมเคยแต่
ไม่มีใครช่วยเราเลยบ้างเลย
เรากระโดดออกทัน
เวลาตกก็ไม่ช่วยกัน
ล้มตอนโค้งเหมือนกันเจอทรายเหมือนกันเออครั้งที่แล้วไม่ใช่ทรายนะนี่เป็นเขาใหญ่ขี้โคลน ผมไม่รู้ว่าทรายก็จะโละเหมือนกันครับ ได้ประสบการณ์ละ
เอ๊ะเขาตกอะ
แต่บานาน่า
ทำไมผู้หญิงคนนั้นไม่ขึ้นมาสักที ถ้าเห็นเขายืนเป็นชั่วโมงและยังไม่ไปไหนเลย
ดีด้วยนะ
หนูกลัวทะเลเท่าบานาน่า
เขายืนเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ทับใส่หัว
จริง เขายืนเป็นชั่วโมงแล้วเขายังไม่มาเลย
เราดันออกไม่ได้เพราะแต่ละคนก็จะปีนขึ้นไปยืนบนนั้นใช่ไหมแล้วมันก็หนักแล้วเราก็ดันออกไม่ได้ ใช่แล้วทีเนี้ย พอมันออกไปปุ๊บอะ เอ่อบานาน่าบอสก็บอกว่าให้อยู่เฉยๆเพราะว่าลอยอยู่อะคนข้างบนเขาเห็น มีน้องอยู่ตกเต็มตัวหมดเลย วันนั้นมาหนูกลัวทะเล
เปล่าแม่ โอ๊ย ด่านเดิมอีกแล้วน่ารำคาญที่สุดเลยด่านนี้
สั่งของป่ะ ยังไงก็ต้องสั่งไว้ดีกว่า
เผื่อเด็กๆเล่นน้ำกันเสร็จแล้วหิว
ขอบคุณนะคะ อ่าหนูเดี๋ยวสั่งเซเว่นโอเคค่ะ
อันนึง
เสร็จแล้วไปด่านนี้ <coughs> เราเริ่มเล่นคล่องแล้ว แต่ว่าถ้าไม่คล่องก็คือจบนะ ไม่ต้องเล่นด่านนี้นะ ก็คืออยากไปด่านคุโรมิลากเลยตอนเนี้ย ทรมาน Be your friend Oh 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 oh
หมอนเอาพัดลมเงยหน้าขึ้นสิ
ทำไมอ่ะ
ร้อน เออ ดูจับดูหลังแม่ดิ
ฮะ
จับดูหลังแม่สิ
โอ้ย เย็นอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ เปียกอ่ะ เข้าไปเลย H A D I H A D A H A H A เฮ้ย เราจะเพื่อนเพื่อนนะ ดูซิว่าเขาจะเป็นเพื่อนเราไหม เพราะว่าเรายังไม่มีเพื่อนสักคน เอ้ย คนนี้ก็เป็นเพื่อนเราใหม่นะ เพราะว่าเราเป็นเบคอนไง กลุ่มเดียวกับเขา อ้าวทุกคน สิ้นสุดแล้วเหรอ อยากไปนั่นคุณโนมิ ปกติสิ้นสุดมันไม่ใช่โอ๊ย มองนานคุณซื้อกันนานนาน นาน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 เว้ย แม่แม่ แม่ แม่หนูเล่นไม่ได้
มันอยากไอ้นี่อุ้มตา
Be your friends. Oh, oh, oh. เฮ้ย เรากลับมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ แสบมากเลยแบบนี้ แบบนี้คือแสบมากเลยเราไม่ชอบแบบนี้ ถ้าเรามีโอกาสเจอแบบนี้เราจะไม่เข้ามาเล่นเด็ดขาด <gasps> ตัวแตกได้ไปอยู่ที่อื่นแน่ นั่นไงว่าแล้ว จะเล่นดีไหมทุกคน ถ้า ถ้าให้พี่เล่นกดหนึ่ง ถ้าไม่ให้พี่เล่นกดสอง เพราะว่าเริ่มโมโหแล้ว คือเล่นยังไงไม่รู้ เล่นยังไงไม่รู้
ขอน้ำร้อนหน่อยค่ะแม่ค้าแม่ค้าแต่งตัวสวยนะวันนี้แบบว่าข้างบนกับข้างล่างก็จะแมทกันอย่างเงี้ยไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ
วันตุปุอยู่
เออ ปิดเทอมค่ะ
โอ้ยปิดเทอมเหรออย่างงี้ก็ ต้องออกกำลังกายไหมอ่ะเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวได้รถเพราะว่าไปอยู่ชะอำได้รถแท้
ให้อพยพไปนู่นเหรอคะคุณแม่
อพยพไปนู่นค่ะ
จะอยู่ได้ไหมคิดว่า ก็ต้องอยู่ได้อะเนาะ
อ่าคนคนนี้ไปไปเรียนพิเศษนะคะ
ก็ต้องอยู่ได้อะเนาะอยู่ไหนก็ต้องอยู่ได้แหละใช่ไหม
เยอะไหม
เก่งเว้ยรับอย่างน้อยก็รับปากแล้ววะ <laughs> อย่างน้อยก็รับปากอะจะได้แบบไปอยู่กับน้อง
ไม่ค่ะน้องน้องกวนมากเลยค่ะ
ได้
หนูไม่อยากอยู่กับน้อง
อุ้ยไม่ได้นะคะเราต้องรับผิดชอบน้องเชื่อคุณแม่
ตีบ่ตี
เท่าไหร่ เอาตี
ตีแห้งน้อง
เออ
มันบ่หลายปานใด
เอ้ยเอาว่าเป็นอย่างเท่าไหร่ปีนี้
สิได้ร่วม
มาแล้วค่ะเดี๋ยวต้องนับนะ หนึ่งสองสามเอานับไว้
เดี๋ยววันนี้ต้องเล่นให้ได้เลยทุกคน แพ้รอบ ไม่ชอบเลยแบบเนี้ย เล่นไป เล่นไปตายไป
ห้า ห้าศูนย์หนึ่ง
โอ้ยไม่อยากเล่นแล้วทุกคนมีเทคนิคอะไรให้เล่นก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ห้า
มีแบบไหนให้พี่เล่นก็คอมเมนต์มาเลยปวดหัว